That's everything you need to give the gift
เราจะพาน้องออกกี้ไปฝากไว้ที่บ้านคุณปู่นะคะ
Offer ends soon at Needs. T's and C's
วันนี้เราจะไปงานแต่งกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ไปเตรียมตัวกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานแต่งนะคะ ลูกพี่ลูกน้อง ออกกี้ไปไม่ได้เลยต้องพาออกกี้ไปฝากบ้านพ่อปู่นะคะ
Oh. Oh, baby.
เอานี่เอาไปให้พ่อนะคะ บ้านพ่อนี่ พ่อมันอุ้มละ <laughs> พ่อหมาแม่หมาค่ะท่านผู้ชมเอาไปไว้บ้านคุณปู่ ชีวิตวายวุ่นนะคะ แล้วก็ฉันถือถุงของลูกตามมาเลย <laughs> เอ๊ะ
You with your face?
Ogie?
Hey, man.
Ogie!
Hey.
Hello, hello, hello!
Something too quick.
We gonna stay here, okay?
You gonna stay with me, yo?
One sec.
Yep.
So we got, we haven't had breakfast, so should we do that now?
Yep.
And then you know what.
Yeah.
Day. We'll give you a call there.
Okay, mate.
Cheers, Dad.
No problem, no problem.
Thank you. Nice to see you.
And you, yeah, nice
Boy.
Augie,
weekend.
behave well.
You're not going, you're staying here.
Oh, he blocked now. He doesn't want us to go.
Ah, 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 ah.
Stay here, Ogie.
Ah, okay, no. Ah, ah, ah. Ah, ah.
Come here, little fella. Get come, come and spend some time with
Miss Daddy, see you later, Ogie.
See you later. You close that door, yeah?
Cheers, Dad.
Thank you. See you.
See you later.
เรียบร้อยจ้ะ
One hour later.
อยู่กันที่เซาท์แฮมป์ตันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ก็หลังจากที่พาน้องออกกี้ไปฝากไว้ที่บ้านพ่อปู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเดินกันที่ ที เค Maxx นะคะ ไปดูกางเกงนะให้เชฟทอม บรรยากาศนะคะ อากาศวันนี้ก็เพื่อนๆดูสิ พอดีวันแต่งงานเนี่ยนะ เป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาเตรียมตัวก่อนนะคะ แต่ว่าชุดของแชมก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นนะคะในเขตของเมืองเซาท์แฮมป์ตันเพื่อนๆ ปีที่แล้วแชมก็เคยมาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดีกว่านะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะคะ ที่เมืองเซาท์แฮมป์ตันนะคะ Just turn right, baby.
Southampton University of Southampton นะคะ ซึ่งรู้สึกว่ามีน้องๆนักเรียนไทยนะคะ ประปรายนะมาเรียนที่ Southampton อยู่ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใกล้ๆกันกับเมือง Southampton นะคะ ก็จะมีเมืองโพสต์มัธนะคะ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านพี่แอนนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะ ไม่ไกลค่ะเซาแฮมป์ตันกับพอร์ตสมัธมันก็จะอยู่ไม่ไกลกันนะคะท่านผู้ชม ตรงไปค่ะที่รัก เราจะไปดูเสื้อผ้าที่ ที เค Maxx นะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ลมค่อนข้างเย็นนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะมีการจัดซุ้มนะคะ ประดับประดามีตลาดคริสต์มาสแล้วนะคะทั้งๆที่ยังไม่ถึงคริสต์มาสนะคะ อีกประมาณก็ไม่กี่อาทิตย์แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ตีไปประมาณก็ เดือนหนึ่งอะนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นเอ่อม้าหมุนนะนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดคริสต์มาสนะคะ Christmas market ที่เมืองเซาท์แฮมป์ตันค่ะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปใน ที เค Maxx นะคะ ดูสิคะ
One hour later.
Owning their reflections down there.
It's called Woodcutters Lodge.
Sure. Owning it, yeah?
Pardon?
I think it's called Woodcutters Lodge.
โอเคท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะขับรถนะคะ ไปบ้าน อันนี้เราไปในนามครอบครัวของเรานะคะ ก็มีเชฟทอมนะคะ มีแชมนะคะ แล้วก็พี่ชาย แล้วก็แฟนของพี่ชาย ซึ่งเป็นทนายความนะคะ ท่านผู้ชมค่ะนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วที่รักสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Airbnb จะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะ เอ่องานนะคะจัดที่เมืองซึ่งเขาเรียกว่า New Forest New Forest นะคะ New Forest Forest ก็คือป่านะคะ ทุ่งเอ่ยทุ่งรวงทอง แล้วบ้านอยู่ไหนละน้อง ทุ่งรวงทองของเรา นะคะ นี่คือ เอ่อ อังกฤษสี่โมงครึ่ง แต่ทำไมมันมืดจัง เพราะมันคือหน้าหนาวค่ะเธอ เดี๋ยวหาบ้านก่อนบ้านหลังไหนนะ เดี๋ยว เอฟ ซี นะคะ ได้รอดูกันพรุ่งนี้นะคะ ติดตามด้วยกันนะคะ กับงานแต่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เดี๋ยวหาบ้านก่อน ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงมา
That one, was
จัดต่างจังหวัด I can't see the number. Mm. Is that the one with the car in the front?
No, but
Okay, we have to go back. ขับรถกลับนะคะ เพราะว่าเราขับเลยมา เลยมา แต่ว่าอยู่ซอยนี้แหละ อุ้ยแหกแหกมองไม่เห็น
I thought it was.
พาหัวใจล่องลอยฝันใฝ่ตีตะติดตึง แววเสียงซึ้งยังสานอุรา แววเสียงซึ้งเหมือนดังเสียงพึ่งพุ่มมาริน โอ้ผู้บินไปทั่วถิ่นไพศาลข้าเจ้ากลัวใจแมลงพึ่งไต่เวียนวนไหนเนี่ยที่รักกลัวเหมือนดังคน <coughs> ดูมันมืดมืดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่ชอบซุกซนเล่รักเรื่อยไปว่าเสียงซึ่งใครดังเสียงพึ่ง
Where the shit is it?
Where the is on this road? I can't see it. Hmm.
Okay, first left.
Okay. Let's keep looking at it.
Hey,
Yeah, if you just park just in the middle, can you get in the middle?
Okay, yeah, yeah.
Do you want me to see you through?
Yeah, I'm sure I can. Thank you.
Oh,
Ah,
oh, they got a dog. Oh, so cute. Hey.
French bulldog.
Oh, okay. Oh, he just loves people and it's
Hello. Hello.
with the logs. He um he loves going in there.
Oh, so cute. So cute.
Uh,
Oh, so,
is it a boy or a girl?
so cute. Hello.
What's his name?
Hello.
Haribo,
Haribo.
as in the sweets.
<laughs>
Hello.
uh,
Hello. Oh.
Haribo. <laughs>
Oh.
But everyone else.
Oh, hello. Hello.
Thank you. Thank you.
ไปค่ะ นี่รถนะคะสำหรับเตรียมจัดงานแต่งพรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้มาพักที่นี่
How cheesy it is. Like, I feel like if they just made it less cheesy,
We ate in twice in the house. I still take away one night.
it would be way better. But it's like, it's so cheesy and so like.
Where you sitting there?
Oh, this is so good. Did you bring your
Yeah.
You have a good sleep, baby. <laughs>
Yeah, leave it, I think.
Difficult to walk as well.